มาวันนี้มันจะให้ดูสายไฟไม่ต้องงงนะ จะให้ดูว่ามูลค่าเท่าไหร่ แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าสายที่มัน control พ่วงกับกล่อง ECU ตัวนี้มูลค่า 1,500 บาท ไอตัวนี้ระบบแก๊ส 1,450 บาท แค่ตัวนี้ก็ 750 เข้าไปละ ไอ้นี้คือแสงสว่าง ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำ ตัวนี้ไฟตัดหมอก 2 ตัวรวมกันไม่กี่บาทไม่ถึงพัน อันนี้วิทยุ อ่ะ แต่ทั้งหมดเนี้ยหนูกัดได้หมดแต่มูลค่ามันจริงๆไอ้ตัวเนี้ยขายมันไม่มีมันต้องซื้อกล่อง ECU พ่วงไปด้วย ทั้งหมดเนี่ยหนูกัดได้หมดเลยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย 50,000 เอาไม่อยู่แม้กระทั่งนี่ไม่รวมสายคอยนะแล้วก็ออกซิเจนเซนเซอร์แล้วก็เซนเซอร์ควบคุมแรงดันหัวฉีด ของรถยนต์ เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ผม <coughs> ลมพัดแรงเหลือเกินเมื่อสัก3 ปีที่แล้วเอารถ Accord เนี่ยจะสตาร์ทออกจากบ้านแล้วสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากหนูเนี่ยมันกัดสายไฟ เราก็พยายามจะหาว่าทำยังไงนะให้กำจัดหนูนี่ได้ก็วางแผนเลยเอาพริกไทยบ้างมาหยอดตามต่างๆ เอาตัวไล่ความชื้นมาวางบ้างก็ไม่เคยได้ผลก็พยายามจะหาจนกระทั่งมาเจอไอ้กล่องตัวเนี้ยใช้มา3 ปีกว่าแล้วเป็นตัว ทำความถี่ไล่ไม่ให้หนูเนี่ยอยู่ในห้องเครื่องห้องผู้โดยสารมันไล่ได้ทั้งคันนะรัศมีอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตร แล้วก็มันไม่กวนส่วนประสาทของคนด้วยผมใช้มา3 ปีกว่าแล้วใช้ได้ดีมากเลย ซึ่งตัวมันเองเนี่ยมันมีมูลค่า พันต้นๆเลย คุ้มกว่าที่จะต้องไปเสียตั้ง 50,000 กว่าบาทตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นค่ามันแต่วันใดวันหนึ่งที่หนูกัดแล้วเนี่ยจะนึกถึงผมหนูกัดสายนึกถึงผมแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครป้องกันไว้ก่อนช่วงนี้ work from home อยู่บ้านก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าพิมพ์ว่า ไล่หนู MC Care แคร์ทุกคนอยากให้ทุกคนใช้รถอย่างปลอดภัย